ส่องเลขใบ cer GIA ที่ขอบเพชรนะคะ เห็นไหม เลขใบ cer นะคะ 6402751703 ค่ะ เห็นใช่ไหม
อืม เห็นจ้ะ
โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นใบ cer GIA นะคะ
เอาขึ้นอีกหน่อยหนึง
เลขใบ cer เลขนี้นะคะ ตรงกับที่ส่องให้ดูนะคะ
โอเค
อือฮึ
จ้ะ
เอาถึงได้
โอเค
ส่วนอันนี้แหวนคุณผู้ชายนะคะ เดี๋ยวนี้ทำการเช็คเพชรให้ดูนะคะ โดยการจิ้มเพชรนะคะ เห็นอันนี้อยู่ใช่ปะ
เห็นจ้ะ มือนิ้วโป้ง เออ
นี่นะคะ ขึ้นสีเขียวด้านบนสุดนะคะ นี่นะคะคำว่า diamond สีเขียวด้านบนสุดนะคะ
อือหือ
ในนี้จะมีใบ cer GIA นะคะ ใบ cer GIA ห้ามทำหายนะคะ แล้วก็จะมีใบรับประกันร้านทั้งหมด 2 ใบของผู้ชายและผู้หญิงนะคะ แล้วก็จะมีถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวน 2 ชุดนะคะ